ดีทุกคนเมื่อวันก่อนนะ มีข่าวบอกว่ามีว่านชนิดหนึ่งชื่อว่าพญารากหอมกิโลละเป็นแสนเลยนะเขาบอกว่าคุณสมบัติอะมากกว่าโสมเกาหลีอีกนะเป็นพี่ๆโสมเลยนะกิโลเป็นแสนเลยแล้วหายากมากๆเลยเราโชคดีมากเลยครับพอดีว่าเดินไปหลังบ้านอะแล้วเจอเออมันหายากเหมือนกันจริงๆนั่นแหละคราวนี้ครับวันนี้เราไปเจอเราจะไปขุดมาลองดูกันว่าไอ้ว่านพญารากหอมหรือว่าตำยานตัวเมียเนี่ยมันเป็นยังไงเดี๋ยวเราตามไปดูกันครับ นั่นไงทุกคนถึงแล้ว เห็นไหมครับนู่นตรงนู้นเห็นไหมเมื่อวานเราไปเจอก็เลยคุยกันดูนะครับมันชื่อว่าว่านพญารากหอมนะลักษณะมันจะเป็นเถานะครับเห็นใบมันไหมนี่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 ใบมันอยู่นี่เห็นไหมครับนี่นี่นี่ทางนี้ทางนี้เห็นเปล่านี่ใบมันอยู่นี่ชัดเจนเลยใบลักษณะมันจะลายๆครับอันนี้เขาเรียกว่าเถาตัวเมียนะครับพญารากหอมเถาตัวเมียนะเรียกว่าตำยานตัวเมียนะครับตัวเนี้ยนะที่ว่ามันขุดหายากเขาก็เลยบอกว่ากิโลละเป็นแสนเลยทีเดียวสรรพคุณก็คือช่วย <coughs> บำรุงทางเพศด้วยนะแต่ว่าถ้าเป็นยาไทยอ่ะเอาไว้ใช้ในการบำรุงโรคหัวใจด้วยส่วนถ้าผู้หญิงสมัยก่อนเนี่ยใบพวกเนี้ยแล้วก็รากมันนะครับเขาจะเอาไปทำเป็นตากแห้งแล้วก็บดเป็นผงเอาไปทาหน้าคุณสมบัติแก้ฝ้าได้ด้วยนะครับที่สำคัญก็คือว่า <coughs> เรื่องนกเขาไม่ขันเนี่ยเขาเน้นเรื่องนี้มากๆเลยมันก็กลายเป็นว่าเป็นจุดเด่นของเรื่องนี้นะครับเมื่อหลายปีก่อนเนี่ยก็ทางพวกยุโรปอเมริกาเขาก็มาหาซื้อกันครับแต่หาซื้อไม่ได้เพราะว่ามันยากมากต้นเนี้ยตอนหน้าร้อนเนี่ยเราจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่มันจะไม่ค่อยยาวไม่ค่อยโตมากแต่พอมันเริ่มฤดูฝนนะครับมันจะเริ่มเหยียดมากขึ้นฉะนั้นพอเราขุดไปแล้วเนี่ย ต้นมันเนี่ยหายไปแล้วนะมันก็จะรออีกฤดูฝนหน้าเลยมันถึงจะขึ้นใหม่อ่าแล้วสภาพที่มันขึ้นเนี่ยนะมันจะต้องเป็นดินประมาณดินลูกรังถ้าเราไปขุด ฤดูร้อนเนี่ยโคตรแข็งเลยขุดยากมากก็จะทำให้เป็นการแบบหายากเหมือนกันราคามันก็เลยแพงเอาละเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวเรามาลงมือขุดกันดีกว่า โอ้ เล่นเหงื่อตกเลยทีเดียวลึกมากเลยนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราขุดกันต่อนะ อันนี้ถ้าเป็นฤดูร้อนเนี่ยคิดดูแล้วกันว่าจะยากลำบากขนาดไหนเพราะว่าดินมันจะแข็งมาก อันนี้เป็นฤดูฝนนะครับมันก็เลยสามารถขุดได้ง่ายๆเห็นไหมครับว่ามันเป็นดินทราย มีทรายปน จะชอบขึ้นดินประมาณอย่างนี้เลยนะครับ ถ้าไม่มีทรายก็ดินเหนียวดินแข็งแล้วมันไม่ขึ้นละเราก็เลยหาได้ยาก ได้มาแล้วครับทุกคน นี่คือต้นพญารากหอม หอมมาก กลิ่นหอมเลยนะครับ ใช่แน่ๆเลย ไม่ผิดแน่นอน ต้นพญารากหอมเนี่ยมันจะมีอีกต้นหนึ่งที่คล้ายๆกัน เขาเรียกว่าต้นตดหมูตดหมา ใบก็คล้ายๆ แต่จะไม่ลายนะ แต่กลิ่นอ่ะมันจะกลิ่นเหม็นกว่านี้นะครับ แต่นี่กลิ่นหอมมากเลยนะครับ นี่คือรากที่เราขุดกันมา ใช้เวลาเกือบชั่วโมงเลยนะ กว่าจะได้ต้นนี้ขึ้นมาเห็นไหมครับ ยาวมาก เดี๋ยวเราจะเอารากเนี่ยนะครับ ไปตัดแล้วก็เอาไปทำยาได้ ส่วนโคนต้นตรงเนี้ยเดี๋ยวเราเอาไปเพาะชำกันนะครับ ปลูกอีกต้นหนึ่งได้ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปทำกันนะครับ